สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กอะอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะมีหลายๆคนถามน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กน้องตุ๊กฮอดบ้านละบ่น้องตุ๊กกันอยู่ไสเดี๋ยวนี้เนาะทุกคน คือน้องตุ๊กยังบ่ฮอดซำเหนือเด้อน้องตุ๊กขึ้นขึ้นนั่นลุกจากล้องชานมาแล้วก็ขึ้นมาเวียงเนาะทุกคนเนาะหรือว่าลงมาเวียงนั่นเองเนาะถ้าว่าเนอคือน้องตุ๊กอยู่ทางเหนือน้องตุ๊กจะเอิ้นลงมาเวียงเนาะทุกคน ลงมาเวียงคือน้องตุ๊กจะมาลินอยู่เวียงนี่ประมาณ สามสี่มื้อเนาะทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กลุกจากล้องชานมาวันที่สิบสามเดี๋ยวนี้ก็มื้อนี้วันที่เท่าใดละกี้
สิบหก
มื้อนี้วันที่สิบหกวันที่สิบแปดน้องตุ๊กถึงจะกลับบ้านเนาะทุกคน น่าจะฮอดบ้านนี่ก็ประมาณแลงๆของวันที่สิบแปดเด้ออยู่เลาะเที่ยวเวียงจันทน์ก็เนาะแต่ว่าก็ได้ไปสองมื้อเลย <laughs> มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าบ่มีรถนั่นเองแล้วก็ฝนก็ตกแดเดี๋ยวอั่นมื้อนี้ก็ว่าสิมาเฮ็ดแกงหน่อจ้าทุกคน นี่น้องตุ๊กก็ได้ต้มแกงหน่อนี่เนาะมึงนี่เนาะข้างหม้อเรียบร้อยน้องตุ๊กจะเอาเกลือเซอร์อ่ามีแต่หากะเซอร์จีเซอร์แต่เกลือเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนน้องตุ๊กมีเฮือนแม่บ้านนี่มีแม่ตูเรือแม่เฒ่าเนาะทุกคนเพิ่นจะเพิ่นจะบ่กินแป้งนัวเพิ่นจะกินบ่กินแป้งนัวแล้วก็บ่กินเผ็ดปานเด้อเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
บ่สบาย
ก็เพิ่นก็บ่สบายแด่แล้วเพิ่นก็อายุหลายแล้วเฮาก็เลยว่าสิเฮ็ดแกงหน่อแล้วเฮาสิแบ่งไปให้เพิ่นก่อนแล้วเฮาจึงจะจะแกงแบบว่าแซ่บๆแบบเฮาเนาะทุกคนเนาะคือน้องตุ๊กมาอยู่เวียงจันทน์หรือว่ามาอ่าอยู่ล้องชานน้องตุ๊กจะกินแกงหน่อซะเป็นงานนางเนาะถ้าไปอยู่นำแม่พุทธนี่คือต้มหน่อดีๆนี่เองเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่พุ่นค่อนข้างที่จะบ่กินแบบเอ่อแกงหน่อใส่ข้าวเบื่อหรือว่าเสื้อยานางนั่นเองเนาะทุกคนบ่แม่นค่อนข้างเนี่ยบ่กินเลย <laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กขอเฮ็ดเบียร์กันเด้อทุกคนเด้อทุกคนนี่ตะปูเนาะเออจินเฮ็ดให้กิน
เฮ็ดหมก
เฮ็ดหมก
เฮ็ดหมกปู
เฮ็ดหมกปูเนาะ
หรือว่าเฮ็ดหมกใส่ใส่ข้าวเบื่อ
อู้อันนี้คือปูธรรมศาสตร์เด้อทุกคนไอ้จ้อยเอามาแต่กันได้กี่
ปูผาหอม
ปูผาหอม ไอ้จ้อยเราไปอ่านตั้งแข็งเนาะเราซื้อมาเนาะทุกคน นี่ตัวใหญ่มากเลย King Crab แม่นบ่ฮู้ภาษาอังกฤษ <laughs> นี่ตัวเยอะๆทั้งนั้นคือจิแซ่บเนาะนี่ปูหวยเลยเนาะ
ปูหวยปูน้ำไหล
ปู ปูน้ำไหล แล้วจิเฮ็ดเอาเด้อ
แกะเอาให้เลยจ้ะล้างสะอาดให้หมด
เออ
ตำเครื่องเซอ
แกะออกนั่นนี่ละตำใช่ป่ะ
บ่เฮ็ดนั่นนี่แหละเอาเครื่อง
เออ ทุกคนทาเบิ่งทาติดตามเด้อนี่เนาะเราจะปิดกามมันออกล้างให้ดีๆล้างให้สะอาดตัวเยอะๆซะนี่ไง
เอาสินมันออกแล้วอันนี้มันสินมัน
อ๋ออันนี้มันสินมัน <laughs> ทุกคนหากระหูเด้อ
เอาสินเอาสูงมันออก
เออมันนุ่งสินนุ่งสูงอย่างนี้เนาะนี่มีแต่ตัวเยอะๆนี่ต้มยำเนาะ
ยำเห็ดผัด
เห็ดพ่อปูโอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นล้างนั่นนี่แล้วแล้วก็เฮ็ดมกเนาะก็เด้อกี่อันเออจิทุกคนไทยซำเหนือแต่งกินน่ะบ่มีอันเด้อนอกจากมะเอือดมะแคนเกลือแป้งนัว <laughs>
แค้นคาดบ่ได้
นี่อันที่เอื้อยเราตำนี่มีผักเทียมแล้วก็ผักบัวมะแคนมะเอือดมะเอือดคือมะเผ็ดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เสื้อเกลือแป้งนัวแล้วก็หัวซีเคอร์ขิงเคอร์เนาะนี่เนาะเขาตำแบบนี้
เออว่าสิไข่ ลูกแม่สิแกงหอยหม้อเป็น
ตำแบบนี้เด้อทุกคนเด้อโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อบอกให้เด้อแล้วน้องตุ๊กก็สิเฮ็ดแกงนอเด้อทุกคนเด้อเฮ็ดแกงนอแบบสูตรอันไทยหลองซานเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะขันหยานางก่อนแป๊บนึงเด้อทุกคนเด้อเขาขันขันหยานางก่อนเฮ็ดแกงนอก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวในฝนก็ตกมื้อนี้น้องตุ๊กกับอะไรไปกันเด้อเนาะน้องอู้ว่าน้องอู้แปนอ่ะน้องอู้มีเบียกหน่อยนึงน้องอู้ก็เลยบ่ได้มาฮับเด้อมื้อนี้เนาะมื้อเดี๋ยวมื้อวันจันทร์เจอกันเด้อว่าซั่นเออเดี๋ยวน้องตุ๊กก็เลยว่าจิเฮ็ดคลิปอยู่เฮือนป่านี่ท่าน้องอู้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กกะสิเฮ็ดแกงนอสู่แม่ป่ากินอันหน่อไม้นี่แม่หน่อไม้อยู่สวนแม่ป่าเนาะแม่ป่าแล้วเอามาแล้วเราก็ต้มไว้เรียบร้อยเนาะน้องตุ๊กก็เลยเอามาซอยเซอหม้อไว้เดี๋ยวเขามาคั่นยานางทอกยานางลงแล้วเขาก็ตำข้าวเบื่อแกงเนาะทุกคนมาเด้อคือสิแซ่บอ่ะหลังจากล้างให้มันสะอาดแล้วแล้วเราก็ทุบขิงเคอเซอเนาะให้มันหอมแล้วก็เอาเครื่องเซอเครื่องที่เราตำเมื่อกี้แหละหอมๆเนาะ
ตำข้าวเบือลงไป
อืม
เชื่อ
หอมๆเป็นตาแซ่บมากเลยแล้วก็เอาข้าวเบื่อเสื้อแดงออกตำแม่ครัวนี่ก็คือไอ้เพื่อนของน้องตุกเนาะทุกคนผู้งามๆ
งามแท้งามบาแต่ซำเหนือเขาเอิ้นหมก
หมอกตะปูเนาะ
เพิ่นกินบ่หมก
หมอกตะปู
แต่เวียงจันทน์ว่าหมก
ไทยเป็นจันเหินมกมกปูมกเสื้อขาว
หมกเสื้อเขา
<laughs> ทุกคนไทยสำเนือแต่งกินหรือว่าอันไทยบ้านเฮาแต่งกินน่ะบ่มีอันเดินยากเนาะมีแต่เกลือแป้งนัวแซ่บแหละเสื้อแป้งนัวหลายเท่าใดยิ่งแซ่บตำข้าวเบื่อเสื้อนี้เนาะถ้าเบิ่งตอนเอ๋ยตำแล้วเลยเด้อทุกคน
มาเบิ่งตอนห่อเนาะ
นี่ทุกคนเสื้อแป้งนัวลงไปแล้วเนาะปานหิมะสลายเสียบหลายเสียน้อยเสียบน้อยเสื้อเกลือลงไป
เดี๋ยวสักหน่อยนึง ตำเขือเราก็แซ่บแล้วเด้อ
เอาไปแกงหรือว่าต้มยำนี่ก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะหรือว่าเฮ็ดอโลดคือบ้านเฮาเนาะแล้วก็เสื้อข้าวเบื่ออืมแล้วก็คนหรือว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะอยู่บ้านนั้น พี พี เอฟ ซี เคยเฮ็ดแบบนี้กินบ่ค่ะถ้ายังบ่เคยลองลองไปทำดูนะแซ่บแน่นอนหมอกปูหรือว่าหมกปูเนาะเอามาเฮ็ดยำก็คือคัก
ผัดผัดปูผงกะหรี่
เออผัดปูผงกะหรี่อันนี้หมกปูผงกะหรี่
ชิมกันแซ่บ
โอ้แซ่บมื้อนี้แซ่บแน่นอนเนาะทุกคนทุกคนวันนี้เราก็มาจีกเบอร์ตองเนาะเบอร์ตองนี่ก็เราเอาไปลนไฟมาเรียบร้อยมันจึงอ่อนห่อง่ายเด้อเฮ็ดขวางให้เออเราก็ตักเซอ
ไปห่อนี้แล้วเนาะลงหน่อยเนาะ
อืมฮุบสองข้างเออ
อืม
มัดเลย
อันนี้มันสั่น
อืมอืมเฮ็ดสามมกเหรอ
สามอะไร
อืม อันเนี้ย
ท้องมันหมดอ่ะเอาออกสิ
อืมได้แล้วล่ะตองหน่อยบ่หุ่ม
ยับยับ
<laughs> มันต้องหน่อยเนาะอย่าบอกเออ เออ สวยบัดเนี่ย งามเสื้อใดตะกี้อยู่บ้านเฮาเนาะก็มีเนาะโตอันนี้เนาะ
อืมนี่ก็มีมันบ่ได้
โตปูอันนี้ เจนี่ก็มีแต่ว่าฮักมันบ่หลายบ่ค่อยหลายคือตะกี้ตะกี้แม่ไปหานี่โอ้ได้หลายเอาไปสอนเนาะเดี๋ยวตัวเยอะๆส่ำนี้ก็มีตอนนั้น <coughs> อันสุดท้าย
อันนี้ฮะจะบ่งาม
<laughs> สมมุติเลยบัดนี้ได้สามมุกเนาะอืมได้อยู่ได้อยู่ของอันคนธรรมดาบ่แม่นได้อยู่ของกะเทย <laughs>
ผมซื้อแหมา
หลังจากที่เฮาอั่นห่อแบบนี้แล้วเราก็ไปนึ่งเนาะประมาณสิบหรือสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วเด้อทุกคนเด้อ
นึ่งจนเขาสุก
นึ่งจนข้าวสุกเนาะประมาณแล้วทุกคนนี่เนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็มาเสิร์ฟน้ำยานางเฮ็ดเป็นน้ำเลยเนาะกรองก่อนเด้อทุกคนนี่ขี้มือล้วนๆ ล้างมือสะอาดแล้วจึงมาคั่นเนาะอยู่บ้านน้องตุ๊กน่ะบ่มียานางก็หามาเวียงหรือว่าไปล้องชานจึงได้กินเนาะแกงหน่อเดี๋ยวเราก็ไปข้างหม้อเราก็ได้ฟดแล้วเด้อนี่ฟดแล้วน้องตุ๊กหากะเซอแต่เกลือเนาะน้องตุ๊กจะแกงเซอข้าวเบื่อก่อนเนาะแล้วก็สิแบ่งให้แม่แม่เฒ่าก่อนแม่เฒ่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นกินปลาแดกแป้งนัวบ่ได้เนาะแล้วเพิ่นก็อยากกินแกงหน่อคือเฮาหั้นนะเฮาก็เลยว่าสิแกงแบบนี้แบ่งไปก่อนแบ่งให้เพิ่นก่อนแล้วจึงสิเสิร์ฟปลาแดกกับแป้งนัวเนาะแล้วก็มักเผ็ด
นี่หม้อกันเลย
<coughs> เสื้อขาวเบื่อน้อยนึงจะไปเฮ็ดขุนหลายคือกับอันอันเด้อทุกคนฮะยัง
เออเอาอันจับอันนั้นมันเบิ่งกันหน่อยจับยาง
จะไปเฮ็ดขุนหลายคือกับอันอัน original ของน้องโอเนาะทุกคนเนาะเราจะมาปรับปรุงหน่อยนึง <laughs> ปรับปรุงหน่อยนึงถ้ามีผักมีเครื่องแกงเซอนี่โอ้สุดยอดเราจะแกงตามที่เรามีเด้อทุกคนแกงเท่าที่พอเพียงนะจ๊ะเมื่อก่อนตอนนั้นอ่ามาอยู่เวียงทำอีดเอาเขาเจ้าแกงนอคือว่าใส่มีอิหยังเซอคือว่าเขียวๆเนาะเมื่อก่อนน้องตุ๊กบ่ฮู้เด้บ่เคยกินจักเทื่อแล้วบ่แกงแบบนี้เนาะทุกคนคือว่าเซอข้าวเบื่อเด้คือมันเหนียวๆว่าซั่นว่าได้กินแล้วว่าซ่านติดเจอทุกคนติดเจอจนได้เฮ็ดกินเองเลยมีผักเน่าเรือผักคะผักขะแยงสู้แซ่บคนน้องตุ๊กก็ได้เสิร์ฟมักเอือดหรือว่าลูกโดดลงไปแล้วเนาะบัดนี้เราก็จะมาเสิร์ฟปลาแดกเรือปลาร้าลงไปเสิร์ฟเยอะเลยนึงเนาะหอมๆหอมๆแซ่บๆนี่เนาะเอื้อยของอันเอื้อยเพิ่นก็ก็เอาอันผักมาซื้อเนาะนี่นี่ผักมาซื้อแกงหน่อให้น้องตุ๊กตุ๊กก็ได้ซึมเอื้อดลงไปหน่อยนึงเฮ็ดเผ็ดๆจึงแซ่บเนาะ ต่อไปก็เสื้อผงมหัศจรรย์เสื้อลายแซ่บลายเสื้อหน่อยแซ่บหน่อยอืมแกงนอคือแบบเป็นตาแซ่บขนาดนะซิมมันก่อนเด้อทุกคนเด้ออืมโอเคพอดีแล้วทุกคน คนมาเด้อกินข้าวเด้อนี
มันมือมัน่เปรี้ยวนี่ก็ซื้อก็ซื้อแหละ
แกงนอนอจำเจียวเซ่
ยาแล้วแม่ดูเนี่ย
ๆมีเจียวเนาะคือเจียวจับ
อยากเล่นกับสวย กระบัง
ก็เลยยินเสียง
อันนี้คือเจียวจะบองเมืองหลวงเนาะทุกคนมาเด้อกินข้าวกันเด้อที่เมืองอาจิน
โอ้ยนะ
เด้อทุกคนเด้อ
คนเนี่ยได้น้องตุ๊กกับอ่าน้องตุ๊กก็ได้เมียนฟานหรือว่าอ่าละเมียนถ้วยเมียนบวงที่เฮาอั่นกินข้าวเมื่อกี้แล้วเนาะทุกคนเมียนผ้าขาวเรียบร้อยมื้อนี้ก็อยู่เรือนหมดมื้อเลย <laughs> บ่ได้ออกไปทางเด้อเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นอ่าน่าจะออกไปยามลุงยามยามเอื้อยยามอ้ายน้อยนึงทุกคนแล้วก็อาจจะออกไปหาหมู่ออกไปหาหมู่แล้วก็บางเทื่ออาจจะออกไปแคมป์ของเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ไปแคมป์ของโดนโดนละนี่หนึ่งปีแล้วที่บ่ได้ไปเที่ยวแคมป์ของแล้วก็บ่เห็นหน้ากับปู่เลยแชตหากันอยู่ก็บ่ <laughs> อ่ากับปู่ก็บ่ว่างมาหาเนาะเพราะว่ากับปู่ทำงานนั่นเองเนาะทุกคนหรือว่ากับปู่กำลังเฮ็ดเวียกนั่นเอง เพราะว่ากับปู่เนี่ยจะเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าจนค่ำเนาะทุกคนจนฮอดกะดึกเนาะทุกคนก็เลยแบบบ่มีเวลาบางมาหาน้องตุ๊กเลยเดี๋ยวน้องตุ๊กจะถามอีกเนาะว่ากระปูพักมื้อเด้อค่ะบ่กลับก่อนเนาะอาจจะได้เห็นหน้ากันเด้อทุกคนเด้อทุกคนถ้าว่าทุกคนมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กไปกันเด้อบ๊ายบาย